สวัสดีครับ ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวชิลๆชิคๆแถวแถวเขาใหญ่ครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมานี่เองครับ หลักของคลิปนี้เลยก็คือว่าจะพาไปดูที่พักที่เขาบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับ ถ้าใครอยากดูที่พักก็เลื่อนไปนาทีที่สองครึ่งได้เลยนะครับ แต่ก่อนถึงที่พักผมแวะมาที่นี่ก่อนครับ Pirom cafe ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่มีวิวมุมกว้างขวางที่เห็นทั้งวิวแอ่งน้ำและภูเขานะครับ ซึ่งผมมาในประมาณเดือนมีนาปลายๆนะ ก็จะมี พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างนะครับ ในแถวๆนี้นะ ถ้าเกิดว่าบรรยากาศที่ฟ้าเปิดๆ หรือว่ามาในฤดูฝนเนี่ย ผมว่าก็น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มนั้นผมสั่งแนวๆผสมสตรอเบอรี่กับผสมแบบส้มนะครับ ดูว่าจะอร่อยไหมนะ กินไป อ่ะ อ่ะ อ้ำ โอเค เครื่องดื่มผ่านนะครับ ก็ร้านดูสะอาดและดูใหม่อยู่ แล้วก็ราคาของขนมหรือเค้กต่างๆ นี่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงนะ ก็ราวๆนี้ ไปชมวิวจนชิลหัวใจสุดๆแล้วก็ไปต่อที่อื่นๆกันครับ มารับประทานอาหารกลางวันที่ร้านเป็นลาวครับ ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่ออยู่แถบเขาใหญ่นี่นะ อาหารที่ขึ้นชื่อก็คือตำหลวงพระบางครับ แล้ววับมาอีกที่หนึ่งที่นี่ก็คือ ile Cafe ครับ and Camp นะ ซึ่งจะเป็นทั้งคาเฟ่และที่พักอยู่ริมน้ำแบบนี้ มีทั้งโซนที่นั่งริมน้ำ แล้วก็โซนที่เป็นใกล้ๆภูเขา เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ บรรยากาศก็ดีงาม ซึ่งผมมาในตอนกลางวันที่แดดร้อนมากครับ วันนี้นี่วันที่ไปถ่ายนี่ประมาณสัก สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศานะคุณผู้ชม ซึ่งว่าก็ร้อนเลยล่ะ แต่ว่าผมนั่งในร่มก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยร้านนี้ควรจะมาประมาณตอนเย็นถ้าเป็นหน้าร้อนนะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนและหน้าหนาวเนี่ยก็คือโอเควิวดีงามเลย รสชาติของอาหารโอเค เครื่องดื่มโอเค อยู่ในระดับดี แล้วก็วับมาถึงรีสอร์ทที่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่าย มีตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็จะมาดูว่าเป็นอย่างไรนะ อันนี้ล็อบบี้นะครับ มาเช็คอิน แล้วก็จะมีรถกอล์ฟบริการแบบนี้นะ แล้วก็เราก็เอารถขับไปจอดในโซนใกล้ๆห้องพักของเราได้เลย ห้องพักแถวในรีสอร์ทเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันเป็นหลากหลายโซนหลากหลายการตกแต่งมากนะครับอย่างห้องพักของผมในคืนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เข้ามาตรงนี้ แล้วก็อยู่นั้นเรามีสระว่ายน้ำกับข้ามเขาดูค่ะ
โอเค มาให้ดูอย่างละเอียดเลย เปิดเข้ามาวับก็จะเจอโซนตู้เย็นแก้วน้ำต่างๆมา แล้วก็ถัดโซนนี้เข้าไปก็จะเป็นเตียงนอนครับ ซึ่งกว้างมากนะ เตียงใหญ่มาก แล้วก็ หลังห้องเนี่ยจะเป็น สระว่ายน้ำแล้วก็สวนครับ สวนก็คืออยู่ท้ายสุดนะ ก็ไม่เล็กนะครับ สวนหลังห้อง นี่อุปกรณ์ต่างๆ การน้ำ ขวดน้ำแก้วน้ำครบ ห้องน้ำนี่ก็แบ่งเป็นทั้งห้องอาบน้ำและห้องขับถ่ายนะครับ แยกกันนะ ตกแต่ง ไม่มากไม่น้อย โอเคเลย ทีวีจอใหญ่นะครับ เอาจริงๆนะ ถ้าคนมาพักที่นี่ขี้เกียจไปไหนเนี่ย นอนดูวิว ดูบรรยากาศ ทั้งเย็นก็ยังได้นะครับ ก็ถือว่าดีงามเลย ห้องนี้ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ แต่ว่าได้ประมูลในเพจนะ เขาจะจัดประมูลบ่อยๆ ได้มา สองพันหกร้อย ครับ ปะ พาไปดูบริเวณโดยรอบครับ สวนนี่ก็เขาจัดได้สวยดีนะ แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณห้องต่างๆเนี่ยจะห่างกันประมาณนี้ คุณผู้ชม ห้องในรูปแบบที่ผมพักคืนนี้นะ อ่า มีชุดคลุม มีผ้าต่างๆพร้อมนะครับ อุปกรณ์การกินต่างๆนี่ตามที่เห็นคือ เยอะเลยครับ อ่า ไม่ต้องเตรียมจานถ้วยช้อนจากบ้านมานะครับ แล้วก็ ในตู้เย็นบางอย่างก็ฟรีบางอย่างก็อาจจะเสียเงินเพิ่มครับ ตามนั้นนะ มีขนมฟรีบริการเหมือนราวๆ welcome drink อะไรประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม วับมาบรรยากาศยามเย็น
อ่ะ นี่คืออ่างน้ำยามเย็นนะครับ น้ำเย็นมากครับคุณผู้ชม หน้าหนาวนี่จะขนาดไหนครับเนี่ย <laughs> คือ ข้างหลัง โอเค
ถ่ายรูปถ่ายใจเสร็จแล้วเราก็มาดูการเตรียมหมูกระทะครับ ก็พนักงานบริการดีมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูหน้าตาของหมูกระทะในยามเย็นบ้างก็ตามนี้ครับที่เขาเสิร์ฟมานะ ถือว่าให้ในปริมาณ ค่อนข้างเยอะครับ ผมก็ดูชิงช้าสวรรค์ไปด้วยกินไปด้วยครับ ติดนะรายการนี้
สุวรรณราช ได้มีพระบรมราชโองการ ให้พระราชโอรสสุวรรณหงส์ ในการสืบรัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์ ให้ลงไปยังเมือง โสกากาบัน ความยิ่งใหญ่
มาสระน้ำในยามค่ำคืน น้ำที่ไหลเป็นเสียงแบบนี้จะปิดราวๆหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรามาดูในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆที่เขาให้มานะ คือเครื่องเสียงต่างๆ อ่ะ น้ำไหลหลังห้องก็ปิดตามเวลาที่บอกเลยครับ
แล้วนะครับคุณผู้ชมปิดแล้ว Chocolate Factory สาขาเขาใหญ่ครับ
ยามค่ำๆแวะมาที่ Chocolate Factory สาขาเขาใหญ่ครับ ซึ่งก็เป็น ร้านที่กว้างมากๆนะ ขายอะไรเกี่ยวกับช็อกโกแลตและขนมนิดหน่อย อันนี้เป็นโซนในแอร์นะครับ ตกแต่งแบบสบายตามากนะ กว้างขวางแล้วก็โซนข้างนอกครับ นี่จะพามาดูโซน outdoor นะครับ ผมก็ คิดนานอยู่ครับว่าจะนั่งข้างในหรือข้างนอกดีอ่ะ นั่งข้างในรับลมเย็นๆจากเขาใหญ่ในยามค่ำคืนบ้างนะครับ ถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนก็ตามนะ สิ่งที่ผมสั่งนี่เลยครับ หน้าตาแบบนี้ มีสองแบบนะ เดี๋ยวให้ไปดูอีกอย่างหนึ่ง นี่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 อ่า ก็จะเป็นบิงซูช็อกโกแลตนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ เครื่องดื่มก็เขาให้มาเป็นเหยือกเลยนะครับ หนึ่งเหยือกเล็กๆต่อหนึ่งคนนะ แทนแก้วนะครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะ กรรมวิธีก่อนกินแบบนี้ไม่อร่อยยังไงไหวนะครับ ก็ ถ่ายรูปแชะๆลง TikTok หน่อยเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งก็ เพื่อความคอนเทนต์หน่อยๆนะครับ รสชาติของเครื่องดื่มอยู่ในระดับโอเค และรสชาติของช็อกโกแลตก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะ สาขากรุงเทพก็ รสชาติดีแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะ อันนี้เพิ่งมาลองสาขาโคราชครั้งแรกนะ วับมายามเช้าต้องเดินทางกลับแล้วล่ะครับวันนี้ให้บรรยากาศตื่นมาเหมือนอยู่ในบ้านสวนที่สวยๆ มีสระว่ายน้ำข้างหลังนะครับ และก็นี่คือการเก็บโต๊ะแล้วก็เสิร์ฟอาหารเช้าครับ เขาจะให้เป็นแบบ อาหารเช้าลอยน้ำแบบนี้นะ สวัสดียามเช้าครับ เกียมกินข้าว ลอยน้ำ โอเคไหม ที่นี่ก็มีระบบที่ทันสมัยอยู่นะครับ เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะ มา เฮ้ Google ปิดเพลง ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดแล้ว อ่ะ ก่อนกลับเต้นถ่ายคลิปไปลงต่อๆสัก สองคลิป สามคลิปครับ ซึ่งก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีในการมาพักที่พักแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่พักที่ คุ้มค่าราคาที่จ่ายตามที่ชาวเน็ตบอกจริงๆนะครับ อ่ะ ที่พักแห่งนี้ถ้าเราไม่ใช้การเดินเล่นแบบระยะไกลหรือว่าขับรถกอล์ฟเล่นเราก็จะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าห้องพักแต่ละ จุดเนี่ย ต่างกันยังไงบ้างนะ ก็คือมีหลากหลายมากผมก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะครับ ก็อธิบายให้เท่าที่ส่วนที่ผมได้เข้าไปพักนะครับ ก็เดี๋ยวใครจะมาพักก็เสิร์ชหาข้อมูลตามเพจของ รีสอร์ทได้เลยครับ ชื่อว่า เอ็กซ์ เท็น เขาใหญ่ครับ อ่ะ มาเช็คเอาท์ อ้อ ลืมบอกที่สำคัญที่นี่มีสตาร์บัคเล็กอยู่ใน โรงแรมด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลย อ่า เมนูก็ค่อนข้างหลากหลายนะ อ่า ใครเป็นสายกาแฟก็สามารถกินที่นี่ได้เลยนะ และนี่ก็คือโซนที่พักต่างๆหลากหลายมากใน รีสอร์ทแห่งนี้ครับ ซึ่งโอ้โหดูหน้าตาก็คือ น่าพักเกือบทุกห้องเลย อย่างห้องนี้ก็มีสระว่ายน้ำใหญ่ข้างหน้าเลยครับ โซนเป็นโดมก็มีนะคุณผู้ชม อ่ะ การที่จะมาพักแห่งนี้ระวังเพจปลอมนะครับ ซึ่งเป็นที่พักบางอย่างที่เป็นช่องทางของมิจฉาชีพที่จะฉวยเงินจากท่านได้นะครับ เวลาจะติดต่อจองห้องพักทางเพจให้เขาไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับ อ่ะ แวะมาคาเฟ่วิวดีอีกหนึ่งที่อยู่ในเขตจังหวัดอยุธยาค่อนไปทางปทุมนะครับ ซึ่งก็เจ้าของมาต้อนรับแบบนี้เลยนะครับ ที่นี่คือลิปตาคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่ริมน้ำริมใจที่มีทั้งโซนในแอร์และนอกแอร์นะ ถือจะบอกว่าโซนข้างนอกเนี่ยน่าจะ ดีกว่านิดหน่อยนะครับ ซึ่งว่าเป็น มุมที่อากาศ โล่งสบายและปลอดโปร่งวงเล็บถ้าไม่ร้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนริมน้ำมีที่นั่งริมน้ำที่เห็น ใกล้ๆเลยริมเจ้าพระยาครับ นี่ แต่แนะนำว่าโซนริมน้ำก็น่าจะมาตอนเย็นๆ สี่ห้าโมงนี่ก็คือว่าโอเคเลยนะ อันนี้ผมไปตอนบ่ายนะครับ ข้างบนนั้นชั้นสองก็จะเป็นเรือนไทยที่เขาใช้ตกแต่งมีคนมาถ่ายทำภาพยนตร์หรือละครเนี้ยหลายเรื่องแล้วนะครับ เมนูที่ผมสั่งก็จะมี ตำผลไม้นะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับ เมี่ยงคำแต่ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรที่เขาเสิร์ฟมาเป็นแถวนะครับ ประมาณสัก หกเจ็ด ชิ้นนะครับ ก็ถือว่ารสชาติดีเลยครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับ ที่ ลิปตาคาเฟ่บางไทรอยุธยาครับ ทริปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนต่อไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในยามฤดูร้อนครับผม